นี่คลิปที่2นะครับ วันนี้คุณพ่อควานจะ หยอกเล่นกับน้องแตงโมนะครับ นี่จะแอบดูน้องถ้าไม่มีควานน้องจะไปไหนสังเกตดูนะครับคุณแม่ครับ จะแอบดูนะครับ ขณะนี้ น้องก็ ยังเห็นควานนะครับเพราะว่า ผมไม่พูดนะครับผมขโมยอยู่ในป่านะครับในขณะนี้ น้องไม่เห็นครับ ดูนะครับว่าน้องจะไปไหนนะครับ สังเกตดูนะครับ คอยติดตามไป ติดตามด้วยกันนะครับติดตามด้วยกันขโมยดูนะครับน้องยังไม่ได้ยินเสียงนะครับ ว่าน้องจะไปไหนนะครับมาดูนะครับ นี่ครับ น้องก็หันหน้าหันหลังนะครับว่าควานไปไหนพ่อควานไปไหนเนาะครับ นี่ครับน้องก็จะเดินไปเรื่อยๆสังเกตดูนะครับน้องจะกล้าเดินไปไกลหรือเปล่า เพราะว่าพ่อควานก็ ไม่ได้พูดกับน้องนะครับตั้งแต่ปล่อยออกมานะครับ นี่ครับน้องจะไปไหนสังเกตดูนะครับ คอยรับชมด้วยกันนะครับว่าน้องจะไปไหนครับ ไปแล้วครับไปแล้ว ไปแล้วครับเดินนู่นแล้วครับ นี่ครับ ก็ว่าแต่พ่อควานนะครับไปไหนนะครับ แอบดูนะครับแอบดู แอบดูนะครับ แอบดูน้องแตงโมของเราครับแอบดูครับแอบดูครับ เราลุ้นด้วยกันครับว่าน้องจะไปไหนนะครับ ว่าน้องจะกล้าเดินไกลไหมนะครับ เพราะว่าพ่อควานก็ ไม่ได้บอกน้องนะครับ นี่ครับไปแล้ว ขณะนี้หลานก็มาด้วยครับ มาตะโกนนะครับ ว่าน้องแตงโมจะสงสัยหรือเปล่านะครับไปดูนะครับ แอบดูนะครับคุณแม่ครับ นี่ครับเขาจะมองข้างหลังนิดนึงนะครับ เขาจะแอบมองนะครับ สังเกตดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับไม่กล้าไปครับไม่กล้าเดินเข้าป่าครับไม่กล้าเดินเข้าป่า เดินออกเขานั่งนอกทางครับ โอ้ นี่ครับ มองหลังแล้วครับมองหลัง ได้ยินเสียงหลานพูดนะครับ เลยมองข้างหลังนะครับ ไม่เห็นควานนะครับไม่เห็นควาน สังเกตดูนะครับจะกล้าไปหรือเปล่า ดูนะครับดูนะครับ เราแอบไปเรื่อยๆนะครับติดตามไปชิดๆนะครับใกล้ๆนะครับว่าน้องกล้าเดินไปไหม แอบไปแล้วครับเดินไปแล้ว ติดตามไปด้วยกันครับ ก็เชิญคุณแม่คุณพ่อทุกๆท่านครับนี่ครับ มาหันหลังนะครับ หันหน้ามองนะครับ นะครับไม่กล้าไปนะครับนิ่งแล้วครับนิ่งแล้ว นิ่งแล้วครับนิ่งแล้ว ไม่กล้าไปครับไม่กล้าไป ไม่ได้ยินเสียงควานนะครับได้ยินเสียงควานจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินกินไปเรื่อยๆครับอันนี้ นี่ครับมองนะครับ แอบมองนะครับแอบมองครับแอบมองแล้ว สังเกตดูนะครับแอบมองนะครับแอบมองพ่อควานนะครับ นี่ครับไม่กล้าไปครับ นะครับแอบมองนะครับ ดูนะครับว่า น้องจะทำยังไงนะครับ นี่แอบมองนะครับแอบมองแล้ว ไปดูครับจะไปไหมจะกล้าไปไหม นี่เงียบนะครับช่วงนี้เงียบนะครับสังเกตดูน้องนะครับ ว่าน้องจะกล้า หายจากควานไหมครับกล้าหนีจากควานไปไหมนะครับคอยดูนะครับ ไม่กล้าไปนะครับนิ่งนี่ครับแนมหลังแล้วมองข้างหลังแล้ว นี่ครับ จะกินด้วยอย่าหันหลังด้วยคอยดูสังเกตดูนะครับ นี่ครับหันหลังนะครับ หันหลังครับมองควานครับ มองพ่อควานนะครับ นี่ครับแอบมองครับแอบมอง แอบมองพ่อควานอยู่ครับในขณะนี้ ยังนิ่งนะครับยังนิ่ง นี่ครับหันหลังมาอีกแล้ว หันหลังมองแล้วครับมองแล้วมองแล้วไปไหนเนาะ ไปเช็ค นี่ครับแอบมองนะครับแอบมองควานนะครับแอบมองพ่อ เอ๊ะ ไม่ลืมไฟเช็คมาจุดยางยุ่งมาไทย โอ้นี่เห็น นี่ครับไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วก็ดูนะครับจะไปไกลๆไหมครับเราก็ตามไปเรื่อยๆครับ แอบดูน้องไปเรื่อยๆนะครับ ช่วยติดตามนะครับคุณแม่ครับติดตามรับชมด้วยกันครับ นี่ครับมองหลังแล้วครับมองหลังแล้ว ไปทางนี้ครับไปดูนะครับ จะหยอกน้องเล่นนะครับว่า น้องจะกล้าเดินไปไกลไหมครับถ้าเวลาหายควานนะครับหายพ่อควานนะครับ สังเกตดูครับ ไปดูใกล้ๆครับแอบดูใกล้ๆ แอบดูใกล้ๆนะครับคุณแม่ครับ ว่าน้องจะทำยังไงครับ ไม่กล้าไปครับคุณแม่ครับไม่กล้าไปครับ ไม่กล้าเดินต่อนะครับ ไม่กล้าเข้าป่าครับ เดินออกข้างนอกนะครับตอนที่โล่งๆครับเดินออกที่โล่งๆครับ กลัวครับน้องกลัวครับ ทุกครั้งนี้ ตอน น้องแตงโมยังเล็กๆนะครับ คุณพ่อควานแม่ควานไปไหนไม่ได้ครับร้องตามนะครับ แต่วันนี้จะดูพฤติกรรมของน้องนะครับ แต่น้องก็จะโตแล้วนะครับอายุก็เยอะแล้วก็อาจจะไม่ร้องนะครับ แต่จะดู ว่าน้อง จะคิดถึงพ่อควานแม่ควานเหมือนเดิมไหมครับไปดูนะครับนี่ครับไม่กล้าไปครับ กลับคืนแล้วครับบนกลับคืนนะครับ นี่ครับ ติดตามด้วยกันครับคุณแม่ครับติดตาม มาติดตามรับชมด้วยกันนะครับ นี่ครับน้องก็จะไม่กล้าไปนะครับอยู่ที่โล่งครับ ไม่กล้าเข้าป่านะครับ ช้างบางเชือกบางตัวนะครับ จะเดิน จะไม่สนใจควานนะครับจะเดินไปทั่วเลยนะครับ แต่นี้น้องแตงโมกับพ่อควานแม่ควานก็เลี้ยงตั้งแต่เล็กๆนะครับ ตั้งแต่อายุน้องได้9 เดือนนะครับ เหมือนน้องเป็นลูกของครอบครัวของน้องแตงโมนะครับครอบครัวของผมนะครับ เพราะว่าผมก็ได้เลี้ยงมาตั้งแต่9 เดือนนะครับ เหมือนลูกคนหนึ่งนะครับ นี่ครับ เล็กๆนะครับผมเลี้ยงมานะครับ พ่อควานไปไหนไม่ได้ครับแม่ควานไปไหนไม่ได้ครับร้องนะครับนี่ครับบนมาแล้ว ไม่กล้าออกข้างนอกครับ ไม่กล้าเข้าป่าครับ อยู่ที่โล่งครับ หายพ่อครับหายพ่อควานแล้วครับ นี่ครับวนหาแล้วครับวนหาแล้ว สังเกตดูครับจะทำยังไง สังเกตดูนะครับ น้องจะวนคืนไหมครับจะวนคืนขึ้นมาไหม นี่ครับน้องไปแล้วไปแล้ว ไปก็แบบ ไม่เต็มใจไปครับ ไปแล้วก็มองหน้ามองหลัง ระแวงครับ นี่ครับระแวง ดูครับระแวงครับไปดูนะสังเกตดูนะครับ น้องจะระแวงนะครับ นี่ครับ คุณแม่ท่านไหนที่มารับชมคลิปนี้แล้วนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นสะพานบุญให้น้องด้วยนะครับเพื่อให้น้อง ได้มี ทรัพย์เยอะๆนะครับ โมจ๋า สวัสดีค่ะเจอแล้วครับเจอพ่อแล้วครับ <laughs> ตอนนี้น้องจะกินได้แบบสบายใจนะครับ เจอพ่อแล้วครับโมจ๋า สบายใจเลยครับสบายใจเลยเจอพ่อแล้ว หลอกกันเล่นครับหลอกน้องเล่นเฉยๆนะครับน้องแตงโมนะครับ ทุกครั้งก็ถ้าหายคุณพ่อควานก็จะร้องนะครับ ครับยังไงก็ ช่วยติดตามนะครับช่องเล็กๆของน้องแตงโมด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ นะครับกด Subscribe นะครับติดตามช่องเล็กๆของน้องด้วยนะครับขอบคุณแม่ครับขอบคุณครับ